ครับสวัสดีครับนะครับ รวมตัวกันที่ร้านสมภพนะครับ
ใครไม่นอนจะนอนอยู่สองคนมาเจี๊ยบ
ข้าวต้มนะครับ ครับรายงานสดจากสำนักข่าวประชาชนนะครับคนพัทยา ดอท คอม เสื้อแดงพัทยารวมตัวที่ร้านอาหารสมภพนะครับเพื่อเดินทางไป ยื่นหนังสือถอดถอน ตุลาการรัฐธรรมนูญนะครับ รายงานสดจากสำนักข่าวประชาชนครับคนพัทยา ดอท คอม นะครับ สำนักข่าวประชาชนก็มารายงานสดให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวพัทยาได้ติดตามมันนะครับ สำนักงานท่านฉันวุฒินะครับก็มีรถบัสนะครับ บริการอีกหนึ่งคันนะครับ รายงานสดจากสำนักข่าวประชาชนคนพัทยา ดอท คอม นะครับเดี๋ยวจะวนเข้าไปนะครับไปทักทายนะครับ ก็พี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับใครว่างก็เตรียมตัวกันนะครับถึงนะครับ รายงานสดจากสำนักข่าวประชาชนนะครับคนพัทยา ดอท คอม รายงานสดจากสำนักข่าวประชาชนนะครับที่ตำนานคนอีสานนะครับ ก็มี เพื่อนๆนะครับมารวมตัวกันเข้าไปถอดถอดถอน ตุลาการรัฐธรรมนูญเนาะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ